ตลอดระยะเวลากว่า 1 เดือนที่ผ่านมาคือช่วงเวลาแห่งการลงมือทำของผู้นำที่ไม่เคยหยุดอยู่กับที่ ภายใต้การนำของนายสุรศักดิ์ อักษรกุล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ตลอดระยะเวลากว่า 1 เดือนที่ผ่านมา คือช่วงเวลาแห่งการขับเคลื่อนงานพัฒนาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความร่วมมือ และพลังของทีมที่ทำงานด้วยหัวใจ ทุกการลงพื้นที่คือการลงไปฟังเพื่อเข้าใจ ลงไปเห็นเพื่อเรียนรู้ และลงไปทำเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เพราะหัวใจของการพัฒนาคือคนในชุมชนที่พร้อมลุกขึ้นมาสร้างโอกาสให้ตัวเอง และขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาเสริมการทำงานในทุกมิติ เพื่อให้ข้อมูลเข้าถึงง่ายขึ้น เพื่อให้ชุมชนใช้ดิจิทัลสร้างอาชีพ และเพื่อให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าอย่างเท่าทันโลก เพราะในยุคนี้เทคโนโลยีคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความตั้งใจและโอกาส ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า 1 เดือนที่ผ่านมา เราได้เห็นภาพของความร่วมมือที่งดงาม จากเจ้าหน้าที่กรมการพัฒนาชุมชน ผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่าย และประชาชน ที่พร้อมใจกันขับเคลื่อนงานพัฒนา ด้วยความเชื่อมั่นในศรัทธาเดียวกัน ว่าทุกพื้นที่สามารถเติบโตได้ หากพวกเราร่วมมือกัน การพัฒนาไม่ได้หยุดอยู่ที่วันใดวันหนึ่ง แต่เดินต่อได้ทุกวัน ด้วยความตั้งใจของคนทำงาน ด้วยศรัทธาที่เชื่อมั่นในประชาชน และด้วยพลังของทีม ที่พร้อมสร้างรากฐานให้ประเทศมั่นคง ชุมชนเข้มแข็ง และประชาชนอยู่ดีมีสุข ตลอดระยะเวลากว่า 1 เดือนที่ผ่านมา คือการเริ่มต้นของเส้นทางแห่งการพัฒนา เส้นทางที่ไม่ได้สร้างขึ้นจากนโยบายเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากหัวใจของคนทำงานที่ลงมือทำอย่างจริงจัง เพื่อประชาชนอย่างแท้จริง และนี่คือพลังแห่งศรัทธา พลังของทีม และพลังของกรมการพัฒนาชุมชน